ฝั่งโน้นดิ พี่เอาไฟส่องมา
ไปไปอยู่ไหน
ไฟอยู่ฝั่งนี้ มีสายอะไรแตะ
ไปปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยให้เครื่องมันได้ได้รันฟังเสียงมันแป๊บนึง
ผมไม่ได้ใส่กองนี้หมุนไว้เฉย เอ้ยทำไมลูกสูบไอ้หัวฉีดมันฉีดแรงกันนะ
อ๋อขันแตะไว้เฉยๆใช่ไหมได้
แตะ รอบเครื่อง นี่อะไร ไฟหน้าออกไหม สายพานหย่อนไปหน่อยนึง ไม่ไรไม่ไร
เออใช่
น้ำมัน
เดี๋ยวผมเอาน้ำมันมาเติมเดี๋ยวน้ำมันใต้รถ
อ่า พี่น้ำมันหนาไป น้ำมันหนา น้ำมันหนา
มันหนา
อืม
ทำไม
ก็กลิ่นน้ำมันออกท่อไอเสียหน่อย
ก็เรากรอกไปเยอะ
อ๋อเหรอใช่ไหม ไอ้เครื่องร้อนๆหน่อย มันมีอยู่นี่แกลลอนตรงนี้เหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะ
กลวยไหมกลวยใช่ไหม
ไม่ช่วยอะไรมันไม่ช่วย ท่อนี้ก็ไม่ถึง
อ๋อกลิ่นน้ำมันเครื่องนี่หว่า
ใช่ว่าเรากรอกไม่ใช่ ไม่ใช่เรากรอกมันกินแล้วมันมาแฉะท่ออยู่
ใช่ใช่ มันเครื่อง ไฟ จำไม่ได้แล้วเปิดไฟตรงไหนวะ ไฟ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟ ไฟดวงใหญ่ไม่ออก อันนี้มันไฟสูงเนี่ย มันใช้ไฟดวงเดียวนะจำไม่ได้แล้วไม่ได้ขี่นาน ดวงใหญ่ไม่ออก เบรกหลังยังไม่มี ไอ้น้ำมัน ไอ้ระดับน้ำมันเครื่องมองเห็นไหม น้ำมัน น้ำมันแห้ง
พอไหม
ดับก่อน ลองดับก่อนว่ามันแห้งขนาดไหน มันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ก็มันดูด
อ่า
แต่ว่าระดับ
ลองดู ลองดูว่ามันมี
ดับเครื่องดูว่ามันลงมาได้ได้
อ่า